โอ้ย โอ
โอ๊ย้
ย
เจ็บ
ปวด
เมื่อไหร่จะถึงคิวฉันสักทีอะ
ปวดจะแย่อยู่แล้ว ฉันเองก็ไม่ไหวแล้วเออ
ใจเย็นๆก่อนนะคะใจเย็นๆก่อน ใครมาคนแรกคะใครมาคนแรก ผมครับผมมาคนแรกคุณเป็นอะไรมาคะ ผมรู้สึกแน่นในตู้มากเลยพอเปิดออกมาผมก็เจออาหารเต็มเลยครับโอ้โห ไม่น่าละถึงได้ปวดขนาดนี้ ใครมาแช่
เพื่อน นายยังไม่เท่าฉันนะ นายดู
คุณเป็นอะไรมาคะ
นายดู นายดู นายดูนะ ฉันรู้สึกปวดท้องมาก แล้วฉันก็รู้สึกได้เลยว่ามีบางอย่างกำลังทะลัก โอ้ มันทะลักออกมาแล้ว ใครก็ได้ ช่วยปิดฝาให้ฉันที แล้วฉันก็เจ็บเท้ามากด้วยครับคุณหมอ
โอ้ยฉันปวดเท้ามากกว่านายอีกดูเท้าฉันสิ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆก่อนคุณเป็นอะไรนะคะ เป็นเล็บขบ แล้วคุณล่ะคะเป็นอะไร ผม ผมรู้สึก ไม่ค่อยสบายเลยครับคุณหมอผมเจ็บที่หลังอะ ตรงนี้เหรอคะ ใช่หมอตรวจให้หน่อยนะ ตรงนี้เหรอคะใช่ก็เถอะไปหน่อยเอ้าหมอหมอหมอ เฮ้ยนี่พวกเราก็รอมาตั้งนานแล้วนะเมื่อไหร่หมอจะมาถึงเราทันทีอะ ฉันทนต่อไปไม่ได้แล้ว นายบ่นอะไรของนายอะเพื่อน อยู่นะฉันแท้ๆจะมาบ่นเพื่อ ก็ฉันไม่ไหวแล้วนี่ฟ้านี่นะ เออเออเออ โอ้โห กลิ่นของเธอ มาดามหอมชื่นใจฉันชอบกลิ่นของเธอจังเลย จริงเหรอ ใช่ กลิ่นของเธอหอมมากเลยอยากได้กลิ่นแบบนี้ฮู้ นี่ฉันมาก่อนนะ ฉันต่างหากที่มาก่อนฉันมาก่อน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทะเลาะกันอยู่ได้อุ๊ยบัลเลริน่าเธอก็มากับเขาด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะบัลเลริน่าหนึ่งแล้วเธอเป็นอะไรอ่ะ ฉันเออ ฉันอยากจะ ถอนหนามที่ตัวของ เพนกวินออกให้หมดโอ้ยเพราะว่าฉันรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง ที่เขามาจับตัวฉันอ้า ปล่อยค่ะปล่อยปล่อยปล่อยค่ะ แล้วเธอล่ะเป็นอะไรมาบัลเลริน่าหนึ่ง อ๋อฉันน่ะเหรอ ฉันก็แค่เออรู้สึกสบายดีฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย ฉันสุขภาพแข็งแรงดีจ้ะ ไม่เชื่อหรอก เชื่อพี่ บัลเลริน่าตัวนั้นต้องเป็นอะไรแน่นอน ไม่มีคนปกติคนไหนที่จะมายืนต่อแถวที่โรงพยาบาลหรอก นั่นนะดิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วนั่นใครอ่ะ อ๋อนี่คือ เพื่อนใหม่ของฉันเองนะ
โอ้ไหวหรือเปล่า
ฉันไหวอยู่
กินน้ำหน่อยไหม จะได้อาการดีขึ้น
ฉันไหวอยู่
เชื่อผมดื่มน้ำเถอะนะ แล้วคุณจะดีขึ้น
ไหนบอกว่าไม่เป็นอะไรไงบัลเลริน่า เธอไอคอกแคกคอกแคกอยู่อย่างนั้นนะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยฉันก็แค่
โอ้โห ผมบอกแล้วไงว่าให้กินน้ำเยอะ
ๆโอ๊ยฉันไม่ได้
ๆไหวหรือเปล่าอ่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับคุณหมอ เฮ้ยเพื่อนนายเป็นอะไรมาเหรอคุณหมอไม่อยู่อ่ะ แย่แล้วอ่ะ ทำไมเหรอนายเป็นอะไรอ่ะกินพาราก่อนไหม ถ้าเกิดเธอปวดหัวเธอก็น่าจะกินยาเออ ไม่ฉันกินไม่ได้ นายไม่ได้เป็นเล็บขบใช่ไหมไม่ฉันไม่ได้เป็นเล็บขบ แล้วนายเป็นอะไรอ่ะ ฉันรู้สึก อยู่ดีๆร่างกายของฉันมันก็รู้สึก รู้สึกร้อน โอ้โห ร้อนจนไฟลุกเลยโอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไฟ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนนะเพื่อนใจเย็นก่อนโอ้แย่แล้วที่รักเราต้องรีบเผ่นแล้วโอ้โหที่รักออกมาก่อนไม่ต้องซ่อนตัวแล้วที่รักออกมาก่อนอะไรนะอะไรผมบอกให้ออกมาไงน้ำร้อนท่วมถนนแล้วเนี่ย ฮะอะไรนะไปกันเถอะเรารีบเผ่นจากที่นี่กันเถอะไปหาหมอที่โรงพยาบาลอื่นกัน ได้ได้ได้โอเคเฮ้ยไปกันเถอะไปไปไป บินให้ดีนะที่รักบินให้ดีเฮ้ยเสียเวลาชะมัดเลย ไปไหนกันแล้วอะ ยังรู้สึกหัวร้อนอยู่แล้วโอ๊ย ปวดปวด น้ำเดือดขั้นสุดแล้ว ฉันต้องรีบหาหมอเดี๋ยวนี้ คุณหมอคุณหมอครับ คุณหมอช่วยผมด้วย โอ้โหโอ้โห ร้อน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 เกินไปแล้วคุณหมอ
อดทนไว้ก่อนนะครับอดทนไว้ก่อนอีกแค่นิดเดียวโอ้ตอนนี้ขาออกมาแล้วครับขาออกมาแล้วขาออกมาแล้ว
โอ้ยหมอไม่ไหวแล้ว
เบงครับเบงอือเบงครับเบงอือเบงอีกครับเบงอีก
เออหมออ้อโอ้
โอ้ออกมาแล้วครับแขนออกมาแล้วครับเบงอีกครับเบงอีกโอ้อะไรออกมาครับเนี่ยโอ้โหโอ้ tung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 sahur โอ้ไม่ไหวแล้วหมอผมปวดฟัน ฟันฟันไม่ไหวแล้วอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไรแทงปากเลย อืมใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหมอจะทำการรักษาให้นะอ้าวขยับมาทางนี้หน่อยปึ๊บปึ๊บขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยอืมใจเย็น โอ้ยหมอใจเย็นได้ไงไม่ไหวแล้วโอ้ยอ่าอ้าปากอ้าปากเออ เอาล่ะหมอจะทำการถอนฟันนะ อ้าปากนะ tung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 sahur โอ้ยปวดฟันไม่ไหวแล้วหมอ อ่าอ้าปากอ้าปากไหนดูลิ้นสิอืมลิ้นปกติ ไอ้บอกให้อ้าปากไงจะหุบปากทำไมอ้าปากไหมอ้าปากไหมหมอยังถอนไม่เสร็จเลยเอ้ยtungtungtungsahur อ้าเท่าไหร่อ่ะ อืมอ้าอีกอ้าอีกอ้าให้กว้างๆนะเออนั่นแหละดีมาก เออ เออค้างไว้ค้างไว้นะเออ เออดีมากดีมากโอเคฟันก็แข็งแรงดีนะเออหมอ เออดีมากดีมากโอเคน้ำลายหกโอเคเอาละเราจะทำการ ตรวจฟันใหม่อีกรอบนะเอาขยับหัวหน่อยขยับหัวหน่อยเออหมอ เอาละอ้าปากอ้าปากอ้าอ้ากว้างๆเออ อ่ารักษาเสร็จแล้วนี่ไงสิ่งที่ทำให้นายติดคอเออ
นี่นายเออแน่ใจนะว่าจะรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ฉันว่านายควรจะรีบย้ายไปโรงพยาบาลอื่นดีกว่านะ เมื่อตะกี้นี้ฉันแอบดูข้างในเขารักษากัน tungtungtungsahur เกือบเอาชีวิตไม่รอด แถม คนอื่นๆก็เออเหมือนจะตุยกันหมดแล้วด้วย ฉันว่านายไปโรงพยาบาลอื่นเหอะเชื่อฉัน
ไม่อะ ฉันมีญาติอยู่ที่นี่ ญาติของฉันรักษาดีมาก ฉันจะทำการรักษาที่นี่แหละ
ว่าแต่นายเป็นอะไรมาเหรอ ร่างของนายก็ดูปกตินี่นะ
ถ้าไม่นับดูขาที่ใหญ่กว่าปกติ ฉันก็ดูเหมือนปกติ
แล้วนายเป็นอะไรเหรอ หรือว่าจมูกนายใหญ่เกินไปเหรอ
ไม่จริงๆแล้ว ช่วงนี้ฉันเห็นภาพ ที่มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย มองไปทางซ้ายก็เห็นต้นไม้ มองไปทางขวาก็ต้นไม้ แล้วที่สำคัญ บางทีฉันก็รู้สึกได้เลยว่า มีต้นไม้ งอกอยู่ บนหัวฉัน
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.